เขาเก็บบักพริกที่เขาปลูก
หน่วยละคำแหม
เขาสะออนสะออน
บักพริกบ่เผ็ด
บักพริกบ่เผ็ด
แต่ว่ามีนิดๆ อยู่เด้ บ่เผ็ด แบบว่า
เผ็ดนิดๆ อยู่
เออ บ่เผ็ด
แต่ว่าบ่เผ็ดหลาย
บ่เผ็ดหลาย เก็บไปแซ่เฮ็ดแจ่วก่อนนะ
เก็บไปเฮ็ดแจ่วบ่
เออ เฮ็ดแจ่วพริกดิบแหม
ว้าด
น่ารักบ่
หน่วยน่าฮักเนาะ
ต้นแหม เบิ่งดูเขาออกรากอยู่
<laughs> อันหนูสิเหยียบอันนี้เด้อ นี่อีหยัง ผัก
ผักกวางตุ้ง
ผักอันนี้คือ
ใส่ลูก
อีหยังจ๊ะ หันหลังมาแน่ นี่
ผักสะระแหน่ แม่นบ่ สบเปเขาเอิ้นอีหยัง
ซบเปก็ซบเปบ่แม่นบ่ <laughs> ซบเปก็ซบเปเด้อ
นี่ผักปากกะแยง อันนี้ใบแมงลัก
ไหนผักปากกะแยง นี่บ่
เออ พี่ เออ
อ๋อ ผักปากกะแยง
ให้ว่าอยู่ในสวนนี่ คันเข้ามาแล้วได้เบิดซุอย่าง ตะไคร้ ข่า บักพริก หอม ได้เบิด
ขุดมันเข้ากำติ
อันเกี่ยวไปปลูกหม่องใหม่
อ้าว มันเป็นหยัง
มันพันกันกับอัน
กับบักอึ
กับบัก <laughs> ก็เสือสิเว้าได้
อ๋อ มันเป็นหัวจังซี่เลย
มันมือเขีย มันพันกันกับบักอึ
เอาไปปลูกหม่องใหม่
เออ เขาเอาให้ใส่
ปลูกบักเขือเขี้ย
บักเขือเทศ
มะเขือเทศ
เขาเอิ้นมะเขือเทศแม่นบ่
จุ่มปุ๊ก
คราวเดียวก็ใหญ่ได้กินเลย
น่า
ถือมันไปนำ สิไปปลูกมันไว้ข้าง
<laughs> ปลูกมันไว้
ได้ว่างก็สิปลูกบักเขือเขี้ยไปนำ
อ๋อ ใส่บักเขือลูกใหญ่ๆ ใส่ โว้ ลูกใหญ่แท้
มือเจ็บ มือเจ็บ ดึงให้
เก็บจั่งใด
ดึงเลยบ่ ขึ้นไปทางพุ้น
ดึงทางพี้บ่ ก๊อก
ก๊อก ขึ้นแฮงๆ ดึงไปทางพุ้นบ่ สิคอหักเลย
เอ้า จั่งซี้บ่
ตัวนี้สิหักเด้เบิ่ง มันใหญ่ดึงเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้า หนูคือดึงบ่ขาด